ว้าย
อ๋อ พี่ช่วยก็ได้
จริงเหรอจ๊ะ พี่จะช่วยค้ำประกันให้แก้วแล้วเหรอ
เปล่า
อ้าว
แก้วเข้าใจพี่หน่อยเถอะถึงว่าในตอนนี้ แก้วจะมั่นใจว่ามีเงินมาใช้หนี้ แล้วถ้าในอนาคตอ่ะถ้าเกิดมีปัญหาแล้ว แก้วใช้หนี้ไม่ได้อ่ะ พี่ก็ต้องเดือดร้อน แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องสูญเสียทั้งเงิน สูญเสียทั้งความสัมพันธ์ แล้วมันคุ้มกันไหมอ่ะ
ฉันเข้าใจพี่สน ฉันก็ต้องขอโทษพี่ด้วยนะที่ทำให้พี่ลำบากใจอ่ะ แต่ฉันไม่มีทางแล้วจริงๆพี่สน
อืม เข้าใจกันได้ก็ดีแล้วนะ เพราะว่าฉันเห็นมาหลายคนแล้วที่ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้
จริงครับบางคนนี่นะครับค้ำให้คนรู้จักโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องรับผิดชอบ หรือบางคนนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยต้องรับผิดชอบวงเงินเท่าไหร่แบบนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับ
อืม
ถึงแม้พี่จะช่วยค้ำประกันให้แก้วไม่ได้ แต่พี่มีวิธีอื่นที่ช่วยแก้วได้
จริงเหรอจ๊ะ?